วิถีกะเทยแก่ Eatery ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Lunar Beach นะคะ Lunar Beach House นะคะอยู่บริเวณเขาพระตำหนักที่พัทยานะคะ สวยมากเธอวิวดีมาก ร้านสวยมาก เนี่ยดูดิ ดูวิวดิ นี่อยู่ข้างในนะ เออ อยู่โซนแบบมีแอร์นะเนี่ย ดู เนี่ยดูวิวดิ โห วิวที่มันคือที่สุดแล้วอะ วิวแบบวิวพัทยาแบบ เลือก ร้านคือแบบเลือกมุมที่ตั้งดีมาก แล้วเขาจัดร้านสวยมาก อืม
ว่าชีให้มาเฉยๆก็พันหนึ่งเนี่ย
หรือชี้ให้มาช่วยค่าแบบ
เออแล้วค่าข้าวเมื่อวานเราต้องช่วยชีไหมล่ะ
เราค่าข้าวเราจะรวม
ไม่รู้ ของยายทรายปะ ชาเขียวของใครจ๊ะ ชาไทยเธอ เจ้าแม่ชาเย็นอย่างดิฉันนะคะ เออ เจ้าแม่ชาเย็นของดิฉันนะ อืม อร่อยมาก อันนี้หวาน อันนี้หวานร้อย หวานปกตินะ ก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ถือว่าอร่อยมาก ดีเลยแหละ อันนี้เพื่อนสั่งมาเธอ ขนมปังหน้าหมู
ขนมปังหน้าหมู อุ้ยไหนๆเธอก็ถ่ายแล้วเธอถ่าย อืม อร่อย
อืม อันนี้คือ โอ้ อย่างแรกเลยคือขนมปังกรอบ หายากนะเธอที่แบบเดี๋ยวนี้กินขนมปังหน้าหมูแล้วแบบ มันไม่อมน้ำมันนะ ของน้ำ อืม อร่อย
เธอสวยมาก
อร่อยเลยแหละ ดีมาก อืม สุดมาก อันนี้ของหวานที่สั่งมานะคะ เป็น วาฟเฟิล mix berry ครับ ความจริงเป็น mix fruit มันเป็นผลไม้รวม อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนสั่งเป็นไอศครีมนะคะ เป็นอะไรอ่ะพี่นุ่น
ไม่รู้ลืมชื่อ
น่าจะเป็นแบบวานิลาแล้วก็เบอร์เบอรี่ ชิมของหวานแป๊บ โอ้ วาฟเฟิลกรอบอีกแล้ววะ อ่ะ น้อยโดยส่วนตัวนะ เป็นคนไม่ ถ้า พูดถึงวาฟเฟิลอะเราจะค่อนข้างชอบแบบนิ่มมากกว่า เราไม่ค่อยชอบแบบให้มันดูกรอบเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าเวลาวาฟเฟิลมันต้องแบบ ดูเป็นเต็มเต็มคำอะไม่ได้ดูแบบร่วนๆเนาะ ถ้าอันเนี้ยเราเราไม่ได้รู้สึกว่ามันดูเท่าไหร่แต่ซอสอะ ถึงแม้มันจะดูเป็นเหมือนแค่แบบ เป็นซอสสตรอเบอรี่ซอส mix berry ธรรมดา แต่เวลามันกินไปด้วยกันมันอร่อย ตัวแป้งนิดเดียว แต่องค์ประกอบโดยรวมไปทั้งคำอร่อย อันนี้มันความชอบส่วนตัวเนาะว่ากันไม่ได้ เพราะว่าชอบ ชอบวัฟเฟิลที่มันดูเป็นดูเป็นแป้งหนาๆกว่านี้ อันนี้มันเป็นแป้งแบบกรอบๆ แอบขโมยเพื่อนกินไอติม <laughs> อยากรู้ โทษนะคะพี่นุ่น มันมีครับ มันมีครัสด้านบน อืม ไอติมวานิลากับเบอร์รี่ซอส แต่ไอติมวานิลาอร่อย ดีค่ะ